นะครับ ข้อที่2นะครับ <coughs> ผมไม่เขียนนะผมเขียนแค่นี้พอ ก็ list ก็ได้นะครับเดี๋ยวกันลืม ข้อที่2นะครับก็ใช้สีโป๊ที่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะเหล็ก นะครับในท้องตลาดก็มีค่ายของโคแมกก็ใช่ของค่ายของนกแก้วก็ใช่แต่ผมไม่แน่ใจว่าแบรนด์อื่นได้ทำสีโป๊เกาะเหล็กมาหรือเปล่านะแต่ว่าของนกแก้วกับของโคแมกก็มีขายอยู่นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือว่าธรรมชาติของสีโป๊พวกนี้
ครับ
น้ำมันซึมผ่านได้เข้าใจป่ะมันมีลักษณะเป็นฟองน้ำเหมือนเราฟองน้ำไปชุบน้ำอ่ะมันก็จะมีรูพุนของอากาศนะครับมีลักษณะเป็นฟองน้ำ มีลักษณะเป็นรูพุนมีลักษณะเป็นแบบฟองน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันซึมผ่านได้เพราะถ้าเกิดเราโป๊ไปบนผิวงานที่เป็นเหล็ก แล้วเราเอาน้ำไปขัด ความชื้นมันอาจจะลงไปที่ชั้นเหล็กได้ถูกไหม
ถูกครับ
นะครับแล้วก็เกิดเป็นชื้นสะสม ในกรณีวันดีคืนดีถ้าเกิดสนิมมันเกิดถึงเต็มที่แล้วปุ๊บมันก็ดันสีโป๊หลุดอยู่ดี อันนี้คือข้อควรระวังถ้าเกิดเราจะใช้สีโป๊ ก่อเหล็กแบบนี้นะครับก็ควรใช้เป็นการขัดแห้ง ไม่ใช้น้ำนะครับข้อควรระวัง นะครับแล้วสีโป๊พวกนี้มันออกแบบมาให้ โป๊ไปที่ผิวเหล็กได้เลย แต่ว่ามันจะมีราคาแพงหน่อยนะ ตลับหนึ่งก็ประมาณน่าจะ700-800 บาท500-600หรือ700-800 บาทตลับเล็กๆตลับประมาณ แล้วพอเราโป๊ไปเที่ยวหนึ่งมิดผิวเหล็กไปแล้วปุ๊บเราก็เอาสีโป๊ธรรมดา ของตลาดโป๊ต่อเพราะไอ้พวกนี้200 กว่าบาทเบลเลอร์เทอร์เลย นะครับก็ใช้ให้มันถูกไม่งั้นเปลืองตายเลย นะครับ ก็เลือกดูนะครับว่าเราเหมาะกับอันไหนเราเหมาะกับวิธีไหนวิธีที่3นะครับที่เคยเห็นเขาทำกันเห็นไหมเวลารถลอกสีทั้งคันเห็นไหม
ครับ
รถ เหล็กเป็นเหล็กเปลือยมาเลยทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ขัดสนิมจนขาวจั๊วเลยเอากระดาษทรายถูขาวแวบเลยเงาแวบเลยกำลังจะพ่นแล้วก็ ขั้นตอน step ไปก็ต้องพ่นสีพื้นก่อเหล็กก่อนในงานซ่อมสีรถยนต์จะแบ่งสีพื้นออกเป็น2ประเภท สีพื้นก่อเหล็กสีพื้นกลบรอย สีพื้นก่อเหล็กก็แบ่งออกมาอีกเป็น2ประเภทก็คือสีพื้นก่อเหล็กตระกูล wash primer กับสีพื้นก่อเหล็กตระกูลอีพ็อกซี่ อีพ็อกซี่ก็คือ 2K นั่นแหละ นะครับมี hardener เป็นส่วนผสมแต่ถ้าเกิด wash primer จะไม่มี hardener ผสมเคยเห็นเลแลนไหมครับยี่ห้อเลแลนแล้วมีแกลลอนขาวๆไอตัวนั้นไม่ใช่ hardener นะเป็นน้ำยา เป็นน้ำยานะครับเพราะฉะนั้น wash primer ก็ต้องเรียกว่าเป็น 1K wash primer นะครับก็จะมีค่ายของบิ๊กเบนก็มีนะครับข้อสังเกตนะจะมีแกลลอนขาวๆ
ครับ
นั่นแหละสีพื้นก่อนในตระกูล wash primer เป็นตระกูลแห้งไว นะแต่ถ้าแนะนำก็ให้ใช้เป็น 2K ดีกว่านะครับ 2K ก็มีค่ายของบาวอสมีของบิ๊กเบนนะครับบิ๊กเบนก็ใช้ได้สีเขียวก่อนดี นะครับ วิธีที่สามเนี่ยเป็นวิธีที่ช้าที่สุดเพราะถ้าเกิดเราใช้สีพื้นก่อเหล็กตระกูล wash primer ตระกูลอีพ็อกซี่เนี่ยถ้า wash primer มันจะแห้งเร็ว ถ้า wash primer สมมติว่ากรณีเราจะเอางานด่วนนะแต่ว่างานไม่เน้นหรืออะไรเงี้ยนะสมมติว่าเราข้อที่3เนี่ยเราใช้สีพื้นก่อเหล็กลงไปพ่นไปที่เหล็กเราใช้ wash primer เราควรจะใช้สีพื้นกบรอยที่สีที่ไว้พ่นสีเทาอ่ะสีเทาเนี่ยที่ไว้พ่นสีใส่สีพื้นไอ้สีใส่สีโป๊อ่ะ พ่นต่อไปด้วยนะครับพ่นทับไปด้วย เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่พ่นทับไปนะครับเราไปโป๊ สีโป๊ปะทะ wash primer เลย ในเวลาต่อมาความร้อนของสีโป๊ตรงนี้มันก็จะไปดึงให้ชั้นสีพื้นก่อเหล็กหลุดจากชั้นเหล็ก เห็นไหม ถ้ามันโดยตรงแต่ถ้าเกิดมันมีชั้นสีพื้นกบรอย อยู่อีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้มันเป็นตัว protect นะถ้าเราจำเป็นต้องใช้สีพื้น ก่อเหล็ก wash primer นะมันจะทำงานได้เร็วเร็วกว่าแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีพื้นก่อเหล็กตระกูลอีพ็อกซี่เนี่ย ในทางเทคนิคถ้าเป็นของ Big Ben นะครับจะต้องทิ้งข้ามวันนั่นหมายความว่า8ชั่วโมงเราถึงมาทำงานต่อได้ ก็เลือกให้ถูก ก็ต้องดูว่างานเช่นงานนี้ไม่เน้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแล้วเราจะเอาความไวก็เอาสีโป๊ไฟเบอร์ปาดเลย ไม่ก็เอาเป็นสีพื้นไอ้สีโป๊ก่อเหล็กปาดเลย หรือไม่ก็จะใช้สีพื้นก็ใช้สีพื้น wash primer แล้วก็สีพื้นกบรอยลงเลยแป๊บเดียวมันก็แห้งเลยมันก็สามารถทำงานต่อได้ โอเคไหมก็เลือกให้เหมาะกับจริตเราเหมาะกับการใช้งานเราเหมาะกับรถลูกค้าเหมาะกับการที่เราคุยกับลูกค้ามา